เอ็ม จี อาร์ Sport โพสต์ครับ บอกว่าโจณัฐวุฒิยอดนักชกจอมเก๋าจากนครราชสีมาถึงกับงง เมื่อถูกอองตวนปินโต อดีตนักชกและพิธีกรชื่อดังพร้อมด้วยบริษัท ยู พี อาร์ Vision แจ้งความข้อหาหมิ่นประมาท ทั้งที่ตนคิดว่าเรื่องน่าจะจบลงไปแล้ว กำปั้นวัย สามสิบห้า ปีครับ เพิ่งได้รับหมายเรียกมาสดๆ ร้อนๆเลย โดยจะเข้าไปรายงานตัวพร้อมกับพ่อเลี้ยงเจครับที่สน.ดอนเมืองวันพฤหัสที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ โดยโจเปิดเผยว่าตอนนั้นที่เป็นข่าวทางบริษัท ยู พี อาร์ Vision ได้ทำการโอนเงินส่วนที่เหลือที่ตนควรจะได้รับมาให้ครบถ้วนทุกจำนวน ซึ่งตนก็คิดว่าเรื่องทุกอย่างน่าจะจบลงแล้ว หลังจากนั้นเรามีการแถลงข่าวและทางฝั่งนั้นก็ได้มีการแถลงข่าว ซึ่งความรู้สึกของผมก็คือคิดว่ามันจะจบแล้ว นอกจากนี้ครับ โจยังบอกอีกว่าถึงแม้จะโอนเงินทุกอย่างเคลียร์มาหมดแล้ว แต่ทางฝั่งของ ยู พี อาร์ Vision กลับไม่ยอมส่งเอกสารยืนยันเรื่องการเงินต่างๆมาให้ตนเลย แต่ตนก็คิดว่าเรื่องคงจะจบแล้ว เลยไม่ได้ไปไล่บี้อะไรกับทางฝั่งนั้น คิดว่าต่างคนต่างไปทำมาหากินก็แล้วกัน คุณจะแจ้งความเรื่องอะไร ผมงง บอกว่าผมพูดความเท็จ แต่คือผมพูดความจริง ทั้งหมดตอนแรกจะปล่อยแล้ว แต่ตอนนี้คงไม่ปล่อย และอยากให้มันจบที่ศาล ในเมื่อเขาดำเนินการแบบนี้ ผมก็จะเอาให้สุดเหมือนกัน เราคือผู้โดนกระทำ คือผู้เสียหาย แต่กลับมาโดนฟ้อง นี่คือสิ่งที่โจกล่าวออกมาทางเพจ เอ็ม จี อาร์ Sport ครับ แค่นี้เลย จบแค่นี้เลยนะครับ นี่คือข่าวข่าวครับที่เปิดมาใหม่ๆ จาก เอ็ม จี อาร์ Sport เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โจณัฐวุฒิโดนหมายจากทางบริษัทของอองตวนมินโตนะครับ โอ้ยังไม่จบกันอีกนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะมียังไงนะ เพราะว่าทางเพจของอองตวนเองก็ไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรเนาะ แต่ว่านี่เป็นหมายศาลที่เพิ่งไปถึงโจครับ กดไลค์กดติดตามครับ อัปเดตข่าวสารวงการมวยไม่อยากพลาด Khaomuay ให้กดติดตามและกดกระดิ่งไว้มันจะดังปิ้งเวลามี Khaomuay ใหม่ๆลงมาครับ ข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ Sport ทางเพจ Facebook ครับ ก็อองตวนโจยังไม่จบมีต่อยกสองครับ